แล้วเบิดเลยเด้อนี่
เอาซีก่อนยาย
อืมยายติ๋มกับสองก่อนยังบ่ทันได้อยู่
ปู่มีที่ไหน ถ้า อย่าฟังกันมาเรียกกันเรียกอะไรเรียกอาส้มแล้วทำไมเรียกเขาเรียก
สวัสดีครับวันนี้ นี่ครับเขมชาติ ชาแนลก็ไม่ได้มา ถ่ายคลิปวิดีโอตรงนี้นานแล้วนะครับนี่ฮะวันนี้ก็ ขอมา ถ่ายคลิปวิดีโอหน่อยครับวันนี้คุณยายจิตกลับมาแล้วนะครับนี่พร้อมข้าวจี่นะฮะ ข้าวจี่คุณยายจะหมดแล้วนะครับเนี่ย วันนี้ลม เย็นนะฮะอากาศเย็นนะครับวันนี้กรุงเทพมหานครตอนเช้าๆนะอากาศเย็นนะครับ วันนี้ก็แม่ค้าเปลี่ยนไปนะฮะโอเป็น คุณลุงตานะฮะวันนี้ นี่ฮะ
คุณยายจิต
แล้วก็นี่ฮะกำลัง ปิ้ง ข้าวจี่หรือย่างข้าวจี่นะฮะนี่หมดแล้วนะครับไม่มีแล้วครับมี แค่นี้นะครับวันนี้ผมตื่นสายวันนี้ก็มีเนี่ย คุณยายยายนะฮะ นี่ก็มาอยู่อย่างนี้สวัสดีครับคุณยายจอมสวัสดีครับเนี่ย
คุ้มครองค่ะ
สวัสดีครับคุณยายนวย
จ้าสวัสดี
อ่าเดี๋ยววันนี้เป็นไงอากาศเย็นไหมฮะวันนี้เนาะอากาศเย็นสดชื่นใช่ไหมฮะ
สบาย
นี่ฮะ
นี่แหละอากาศสบายมากวันนี้
ครับผมนี่วันนี้อากาศอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกเช้าเนาะประมาณนี้นะเย็น
ประมาณนี้
ห้ามเกินนี้นะ
ถ้าเกินนี้ไม่ไหว
ใช่ครับนี่ฮะ อันนี้ขนาดสายแล้วนะครับนี่ประมาณแปดโมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวว่าอากาศ อากาศเย็นสบายนะฮะวันนี้ เนี่ยคุณยายคุณแม่จอมบอกเย็นสบายวันนี้นะครับผม
สบาย ถ้ามากกว่านี้ไม่ไหว
นี่ฮะมากกว่านี้ไม่ไหวนะนี่ฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็
เราอย่าย้ำตะปูสีว่าเราคนแก่
<laughs> อันนี้บรรยากาศสบายสบาย
ยายนวย
นี่ฮะนี่ฮะ
เราวัยรุ่นแยกแหลม
นี่
น่ะใจแล้ว
<laughs> นี่ฮะ ตรงโน้นก็แวบๆนะคุณยายจิตสวัสดีครับ
อ่า
โอ้ห่างหายไปประมาณยี่สิบวันนะครับนี่ฮะคุณยายจิตกลับมาแล้วนะนี่ข้าวจี แล้วก็ หลายๆอย่างที่คุณยายทำนะแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วก็จะเริ่มทำนี่ข้าวจีคุณยายจิตนะนี่ฮะวันนี้
แล้ว
นี่หมดแล้วใช่ไหมคุณยาย
จะเป็นยังไง
นี่นะฮะคุณยายจิตบอกว่ากินกับ
ยายนุ่งเขาเฮ็ดมาฝากลูกเขา
อ๋อวันนี้หมดแล้วใช่ไหมคุณยาย
แค่นี้แหละค่ะ
นี่เหลือแค่นี้บอกเนี่ยฮะ
วันนี้มีเด็กมาช่วย
นี่วันนี้มี น้องกาฟิวนะฮะวันนี้ นี่
ไปแล้วบ่
นี่ฮะวันนี้ก็แม่บ้านแม่บ้านก็หยุดนะครับวันนี้ลาพักร้อนเนี่ยมา ตรงนี้ก็น้องส้มหมดแล้วนะฮะนี่ไม่ได้หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้มาถ่ายทำเลยน้องส้มนะฮะนี่
แท็กซี่ก็มานะคะ
แท็กอ๋อแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วนะฮะนี่ฮะแท็กซี่ลูกค้าประจำฮะมาแล้วนี่ แล้วก็ตอนนี้ น้องส้มนะฮะ น้องส้มก็ เปลี่ยนแปลงรถใหม่นะฮะนี่ไปดาวรถใหม่ออกมานะฮะนี่ฮะ นี่ฮะน้องส้มร้านน้องส้มนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะฮะไม่ได้มาถ่ายทำกันตรงนี้วันนี้ ลมเย็นนะฮะลมเย็นเนี่ยสังเกตได้นะฮะสังเกตที่ ต้นกฐินได้นะฮะนี่กฐินอีกที่หนึ่งฮะอีกวัดหนึ่งนะครับประมาณสิ้นเดือนนะครับตรงนี้ก็วันนี้ก็ เราก็พา มาชมบรรยากาศแบบสบายสบายนี้อันนี้เวลาประมาณแปดโมงกว่านะฮะดูนะฮะท้องฟ้านะครับผมโอ้โหเป็นสีครามนะครับวันนี้นะครับ อากาศสดชื่นนะครับลมเย็นสบายวันนี้กทมค่อนข้างอากาศเย็นนะครับวันนี้ครับเนี่ยดูท้องฟ้าเห็นเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ว่าอากาศเย็นนะฮะลมเย็นมากนะครับวันนี้ นี่ฮะสดชื่นนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น รถเข็นของน้องส้มนะที่ใช้ขายของนะครับแต่ว่าวันนี้หมดแล้วนะครับ นี่ฮะกับข้าวอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้นะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็สบายสบายนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับคลิปนะครับช่วงนี้นะครับ นี่หลายๆท่านก็ทำงาน วันนี้แม่บ้านก็ละพักร้อนเนี่ยวันนี้นะแท็กซี่เจ้าเก่ามาแล้วฮะ นี่ฮะ นี่ครับผมนะนี่ก็เป็นคุณยายๆนะสำหรับบรรยากาศวันนี้ นี่ข้าวจี่ก็ นี่ครับจะสุกแล้วนะครับหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้แหละไม่มีนะฮะนี่ฮะ
มันมีสองอย่าง
หมดแล้วนะฮะชุดสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าวันนี้ตื่นสายนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สบายๆเข้ากับบรรยากาศฮะ
เป็นว่าดิบหรือสุก
นี่ครับ
จักข่อยกับบ่ฮู้คือกัน
บรรยากาศ เช้าวันนี้นะกับบรรยากาศข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่คุณยายจิต กลับมาแล้วนะครับมาอุดหนุนกันได้พิกัดซอยเดิมนะนิมิตใหม่ซอยเก้าครับผม
เอามาขาย
นี่ฮะก็
ส้มพูดไม่ถูก ไม่ได้ทำซื้อมาเก็บ
นี่ครับคุณพี่ก็มาร่วมทำบุญสะสมบุญนะครับนี่ฮะ สงสัยงวดงวดนี้นี่รวยรวยแน่นอนนี่ฮะอันนี้เจ้าของแผงที่ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ฮะ
ใช่
มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่แผงคุณพี่นะมาอุดหนุนก็ได้นะครับปากซอยนิมิตใหม่ซอยเก้านะครับ นี่ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
เดี๋ยว นี่ตรงนี้ได้ค่ะ
นี่ก็
คนชอบน้ำจิ้ม
เหลือเท่านี้นะฮะนี่ก็หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วเนี่ยมีคนเหมาแล้ว
ก็ มีคนเหมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ข้าวจี่คุณยายฮะก็กลับมาแล้วนะฮะคุณยายจิต มาอุดหนุนก็ได้นะครับอ่าพิกัดซอยเดิมนะตอนนี้
แปดโมง
จ้ะ
แปดโมงหมดแล้ว
เนี่ยฮะหมดแล้วนะครับนี่ฮะ
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วครับก็พรุ่งนี้ก็ติดตามเมนูต่อไป
วันละสองโล เดี๋ยวจะหน้าหนาว
พรุ่งนี้ทำหรือเปล่าไม่รู้
ครับผม
พรุ่งนี้อืม
พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่รู้ว่าคุณยายจะเอาเมนูอะไรมานะครับผม
ไม่รู้เขาแต่งงานกี่โมงเนี่ยนะ
ครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนคุณยายจิตนะครับผม
เพราะว่าจะไป
พรุ่งนี้อาจจะไง
ครับสำหรับเช้านี้กับบรรยากาศ
นี่แต่บุญเนี่ยนะเข้าไปเนี่ย
สบายๆครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงานนะวันนี้ก็มี
ทำบุญก็ได้บุญไงบุญเต็มบัญชีแล้วเนี่ย
พักร้อนพักอะไรกันบ้างนะครับก็วันนี้วันศุกร์
หมูก็มีแต่คนออกอย่างเดียวยาย
<laughs> ตกใจแล้วนะวันนี้ก็ยังไงก็
วันนี้วันอะไร
ฝากร้านน้องส้มแล้วก็ฝากร้านคุณยายจิตนะฮะ
เราก็ไม่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขมชาติชาแนลด้วยนะครับวันนี้ก็
อ้าววันศุกร์ก็หยุดได้ คนรวยอยากจะหยุดวันไหนก็หยุดได้ไงคะ
ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยากหยุดวันไหนก็หยุดสิเรารวยเรามีตังค์
ใช่ใช่ใช่